เลาว่าเลาบอกอีหนูน่ะว่าเฮ็ดบ่ถูก สระน้ำก็บ่ถูกอิหยังก็บ่ถูกเลาก็ไปพาเฮ็ดแต่งให้ใหม่เลย
บ่มีจักอัน
มีอยู่แต่ว่ามันบ่คู่คนเลยบ่เอามา
อืม
มันมีสองอัน
ไม่ห้องหลวงพ่อนะ
อืม
กันนั่นละ
บ่
มีสองซอง
เอามาตั้งแต่อันนั้น
เลยบ่เอามา
ย้านได้ลื่นกันติ
มันสิได้ลื่น
พาเลา
ย่างไปเอา
กัน
แต่ง
อยู่เทิงศาลาเหมือนซ้ำ
พากันแต่งดีแล้วบัดนี้เท่าหนูมา เท่านี้ไปกับพระมาแต่ไส
แม่นว่าเว้าอิหยังให้หัวหมดคืนโลด
มาทวงอันนั้นอันนี้ตุข่อยแม่ซั่น ว่ามันเฮ็ดบ่ถูกเฮ็ดจั่งซี้หมู่เจ้าบ่ได้อิหยังดอกว่าซั่นเลาว่า
บ่เปรียวผ้าห่ม
เลาก็พาตุข่อยเฮ็ดนำ
ใส่บ่
เลาเข้ามาหา นายบอยอยู่อั่นสำนักงานบ่าย เลาเฮ็ดแต่งทางพู้นให้บ่ทั้งทั้งที่บ่จักกันเขา
อืม แล้วเราไปผู้เดียวติ
ไปกับเณรน้อยเณรสามองค์
ไปกับเณรส่วนมากเณร
เอาติ
ไป
ไปนำตลอด
เลาสิขนของ
เพราะว่าเณรมันมีสารคามอยู่นำอยู่
เลา เลาว่าอั่น
เณรสารคามก็มีพาเขาลงไปบ้านนำ
ก็ถามว่ามาแต่ไสน้อว่า ไปกราบเพิ่นน่ะ สิเอาของมาคืนอั่นเจ้าของเพิ่นว่าซั้นว่า เจ้าของกันทละว่าซั้นเพิ่นมีพระเนาะ
อืม
ว่านายบอยนี่เป็นเจ้าเมืองกันทละเลยสิเอาของน่ะมาคืน
อืมอืม
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นเลยเอาไปคืน นั่นล่ะ เอาไปคืน บัดนี้ก็บ่พักอยู่หั้นเดะ มาพักอยู่หม้องเก่าพี้ล่ะ
รีสอร์ท
อยู่รีสอร์ท
ไปรอบ
ตื่นเช้าขึ้นไป
รอบสองแล้วรู้จักกับเพิ่นแล้วนั่นก็เลยบอกหลวงลุงทางนี้เขาถือเลยว่าจั่งซี้
บัดนี้ก็เลย
ถ้าเข้ารีสอร์ทเขาสิมองแม่ใหญ่สิมากับไผก็ช่างก็เลยว่าจั่งซี้
ลูกชายเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เข้ามาแต่เช้า
บอยให้ก็เลยบอกบอยให้หลวงลุงอั่น
มาบอยก็เลย มนต์มา
ขึ้
เรือน
นพักเทิงเรือนโลดหรือว่าหม้องห้อง
มา